มาน้ำหวานหนูจะเล่นกับยายไหมมา โอ้ยแม่คุณทูนหัวอุ้ยแม่คุณทูนหัวของยาย หนูเป็นคนสวยของยายใช่ไหมลูกอุ้ยแม่คุณทูนหัว หนูรักยายไหมบอกยายก่อนสิ แม่คุณทูนหัว เดี๋ยวหันหน้าเข้ากล้องแม่คุณทูนหัวของยายอย่าบังกล้องดิให้พี่ทองหยอดเขาเข้ากล้องด้วยลูก เดี๋ยวยายกอดหนูเดี๋ยวยายกอดหนู นี่ยายกอดหนูแล้วกอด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 หนูรักยายไหมลูก หนูเป็นคนสวยของยายใช่ไหมอุ้ยพี่ทองหยอดก็มาอ้าวรักยายทั้งสองคนเลย กอดกอดกอดนะ กอดกอดกอด
ปลอกคอน้องหมาคุณภาพดีทนทานปรับขนาดได้มีให้เลือกหลายสีสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ น้องหมาน้ำหวานกับน้องหมาทองหยอดกินอาหารหลากหลาย ให้กินซี่โครงไก่ต้มคลุกข้าวต้มแบบจืดๆไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่เกลือไม่ใส่ซอสไม่ใส่ซีอิ๊วขาวไม่ใส่เค็มไม่ใส่น้ำตาลเลยแล้วนอกจากนี้ก็ยังให้กินอาหารเม็ดเซฟแพ็คด้วยนะคะอาหารเม็ดเซฟแพ็คราคาไม่สูงมากก็เลยให้กินอาหารเม็ดเซฟแพ็คแล้วก็สลับให้กินกับอาหารเม็ดเพชรดีกรี เพื่อน้องหมาจะได้ไม่เบื่ออาหารเปลี่ยนรสชาติอาหารให้ซึ่งราคาของอาหารเม็ดเพชรดีกรีนี้จะสูงกว่าอาหารเม็ดเซฟแพ็คแต่ก็ให้กินสลับกันไปค่ะเราเลี้ยงหมาเราก็รักเหมือนลูกอยากให้น้องหมาของเรามีความสุขหากสนใจสั่งซื้ออาหารเม็ดให้น้องหมาก็จิ้มที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นที่ได้ก็นำมาซื้ออาหารเม็ดให้น้องหมาน้ำหวานกับน้องหมาทองหยอดนี่แหละค่ะรักน้องก็ช่วยอุดหนุนน้องน้ำหวานกับน้องทองหยอดด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ